สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ แพนพิมรพัฒน์สุรพันธ์ หรือว่าใครๆหลายคนน่าจะรู้จักกันใน IG เนอะในนามแพน X Peace ค่ะ เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มนิดนึงเนอะเพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามาว่าแพน X Peace เนี่ยมาจากอะไรนะคะ ตัวแพนเนี่ยก็ PAN ใช่ไหม ตัว X เนี่ยมันคือเหมือนแบบเอามาคูณกัน PLS เนี่ยมาจากพิมรพัฒน์นั่นเองเป็นชื่อจริงของเราก็เหมือนเอาชื่อเล่นมาคูณกับชื่อจริงนั่นเองค่ะ ผลงานที่ผ่านมาจริงๆอ่ะแพนเริ่มแบบว่าได้มาทำงานอะไรแบบนี้เนาะตั้งแต่สมัยฮอร์โมนทุกคนโอ้โหถามถึงผลงานนี่คือย้อนไปแบบ7 ปีได้ใช่ไหมตอนนั้นนะแพนเริ่มแบบถ่ายฮอร์โมนตั้งแต่ช่วงประมาณแบบม.5 ม.6 นะคะก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เข้ามาเลยก็จะมีแบบซีรีส์ฮอร์โมนแล้วก็มาต่อด้วยซีรีส์แบบว่าเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอนนะคะแล้วก็จะมีซีรีส์อยากจะร้องดังๆนะคะแล้วก็จะมีผลงานโฆษณาเยอะแยะมากมายเลยจำไม่ได้แล้วทุกคนแล้วก็ปัจจุบันนะคะที่ทำอยู่เรื่อยๆก็จะเป็นพวกพิธีกรนะคะก็จะมีรายการ อะไรวะ <laughs> อ๋อ ที่มาทำอยู่ช่วงนี้นะคะก็จะมีพวกรายการก็จะมีรายการวิกนี้สีชมพูนะคะรายการลิ้นติดโปรนะคะแล้วก็รายการฮอตช็อตช็อตเด็ดคนดังแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นแบบพิธีกรแบบ Shopee อะไรแบบนี้ด้วยสามารถติดตามกันได้นะจ๊ะ จริงๆก็มันเหมือนไม่รู้ตัวเหมือนกันเนอะมันมาตั้งแต่ฮอร์โมนนั่นแหละพอเราเล่นฮอร์โมนแล้วตอนนั้นคือกระแสของซีรีส์มันค่อนข้างที่จะดังมากๆเนอะมันก็เหมือนว่า ได้กระแสตอบรับตรงนั้นมาด้วยแล้วคนก็เลยแบบเริ่มจ้างรีวิวเอาจริงๆว่าตอนนั้นน่ะยังมันเป็นคนกลุ่มน้อยมากๆที่มีการรีวิวอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนแบบอ่ะเขาจ้างก็รีวิวเขาจ้างก็รีวิวโดยที่แบบบางทีเอาพูดตรงๆนะอาจจะยังไม่ได้รู้ข้อมูลหรืออะไรชัดเจนมากเพราะว่ามันแบบมันใหม่มากๆค่ะก็เลยเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆพอเราแบบว่าอยู่ตรงนี้มานานๆแล้วก็มีการเรียนรู้มากขึ้นมีการเรียนรู้แบรนด์มีการเรียนรู้อะไรแบบนี้มากขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาติดตามเรามากที่สุดค่ะ ความยากความง่ายจริงๆแพนว่ามันอยู่เกี่ยวกับตัวเรานะว่าเราอ่ะมีการแบบศึกษาตัวแบรนด์ได้แบบมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันคือการเหมือนเอาพูดตรงๆก็คือการรีวิวสินค้านี่แหละเราต้องรู้จักตัวแบรนด์นั้นให้ดีจริงๆก่อนเพราะว่าแพนก็เคยเจอนะบางทีแบบรีวิวอะไรไปแล้วมันจะมีคนทักมาแบบถามที่หลังว่าเอ้ยอันนู้นอันนี้ยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนให้เขาถ้าเกิดว่าเราให้ข้อมูลที่ไม่ดีไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเอาไปใช้เอาไปทำอะไรที่มันแบบว่าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมากระทบกับตัวเราก็ได้ค่ะ ใช่เนอะแบบทุกวันนี้เนาะเครียดจริงๆเครียดแบบเครียดมากๆโดยแบบว่าทั้งเรื่องแบบหลายๆเรื่องเนาะในประเทศเนาะหรือว่าปัจจุบันก็คือโควิดของเราเนี่ยแพนเชื่อว่ามันกระทบกับทุกคนมากๆเลยนะคะแพนก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วชีวิตของเราคนเราทุกคนมันมีทางออกเยอะแยะมากๆเลยนะพยายามแบบหาทางที่มันแบบว่าทำให้ตัวเรารู้สึกแบบเอ้ยโอเคที่สุดสบายใจที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุดอะค่ะไม่ต้องเครียดกับมันมากเอาจริงๆอะแพนทำงานแบบ7 วันเลยนะทุกวันคือทำงานทำงานทำงานแต่แพนพยายามให้การทำงานของแพนในทุกๆวันอะมันมีความสุขเว้ยก็คืออยู่กับคนที่เราแบบเอ้ยทำงานด้วยแล้วเรา happy เราเหมือนไปเที่ยวมากกว่าไปทำงานอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการสร้างความสุขให้ตัวเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะผู้หญิงหลายๆคนก็อาจจะเป็นเนอะก็คือการช้อปปิ้งนี่แหละแพนรู้สึกว่าการช้อปปิ้งมันคือการแบบบำบัดที่ดีมากๆเวลาเครียดๆอะไรเงี้ยก็คือสไลด์สไลด์กดซื้อกดซื้อกดซื้อหรือว่าออกไปช้อปปิ้งแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งหน้าทุกอย่างก็คือหายเชื่อสิ ใช่แพนรู้สึกว่าการทำงานอ่ะมันคือบางคนอ่ะอาจจะเลือกงานไม่ได้หนูว่าแบบเฮ้ย งานเนี้ยฉันไม่ได้อยากทำแต่ฉันต้องทำแพนก็รู้สึกว่าเอ้ยบางงานแพนก็เลือกไม่ได้จริงๆแต่ว่าแพนอะ เลือกคนที่อยู่ข้างๆกายมากกว่าเหมือนคนที่แบบไปทำงานด้วยกันอยู่ในแวดวงทำงานบางทีนะงานเนี้ยเราไม่ชอบเพื่อนเรามันก็ไม่ชอบแล้วก็แบบเฮ้ยแบบไม่ชอบเลยมันอย่างน้อยมันมีการเม้าท์มอยกันมันเป็นการแบบว่าแลกเปลี่ยนความทุกข์กันในความทุกข์มันก็มีความสุขที่เพื่อนที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยค่ะก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยบางคนอาจจะต้องไปทำงานออฟฟิศหรืออะไรที่แบบไม่ใช่ทางสายเราแต่เราก็สามารถ make friend ได้ไงเราก็มีเพื่อนได้ที่แบบเฮ้ยวันเนี้ยเจ้านายไม่โอเคเลยอะอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเม้าท์มอยสร้างความสุขให้ตัวเองได้อะค่ะ จริงๆแล้วต้นแบบการใช้ชีวิตอะ ไม่มีอะเอาจริงๆป้าเหมือนเป็นเพราะว่าแพนอะเริ่มทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนแบบว่าเริ่มทำนู่นทำนี่มาตั้งแต่เด็กมันก็เลยเป็นการแบบปลูกฝังเรากับการทำงานว่า มันไม่ได้เป็นงานทุกอย่างที่มันจะ happy หรือว่ามันจะราบรื่นอะมันก็แบบมีนู่นมีนี่บ้างเงี้ยแพนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าบางคนอะเหมือนแพนมีเพื่อนแบบไม่เคยทำอะไรเลยในชีวิตฉันแบบก็อยู่บ้านแบบเรียนหนังสือพอมาถึงจุดหนึ่งที่จะต้องไปทำงานอะ มันรับแรงกดดันหรืออะไรต่างๆอะไม่ได้มันก็เหมือนสู้กับตัวเองไม่ได้แต่เหมือนแพนอะ ค่อนข้างโชคดีที่ทั้งแบบที่บ้านเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ทำทุกอย่างเลยมันก็เลยเหมือนแบบปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆมากกว่าค่ะ ถ้าอยากเปรียบเหมือนเครื่องสำอางใช่ไหมอยากเปรียบเหมือนลิปสติก
ทำไมอะคะ
เฮ้ยมีหลากหลายสีมากๆอะทุกคนมันหลากหลายทุกคนอาจจะคิดว่าแบบปัดแก้มอะไรก็หลายๆสีใช่ป่ะแต่ว่าคือจริงๆแล้วอะคนจะเลือกถ้าเกิดจะให้เลือกว่ามีหลายๆสีจริงๆอะก็คือลิปสติกป่ะเราจะมีลิปสติกแบบสีคล้ายๆกันกี่แท่งก็ได้แพนรู้สึกว่ามันคือสีสันของชีวิตอะแพนก็มีเห็นแพนแบบสดใสอยู่นะบางทีแพนก็มีมุมที่แบบ เหนื่อยหรือเศร้าหรือทุกข์หรืออะไรแบบเยอะแยะมากมายมันก็เปรียบเหมือนลิปสติกที่แบบมีหลายๆสีมีหลายๆโทนโทนตุ่นๆอะแบบบางวันชีวิตมันดูตุ่นมากมันก็มีโทนตุ่นเนอะหรือว่าโทนสดใสโทนธรรมชาติก็คือแบบมีหมดเลยรู้สึกว่าตอบโจทย์เนาะ ถ้าเกิดอยากจะติดตามแพนนะคะก็สามารถติดตาม IG ก็ได้นะคะหลักๆเลย PanXP นะคะ PNXPLS นะคะหรือว่าจะใน Facebook ก็ได้พิมพ์ลภัสสุรพันธ์นะคะแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ CastleC นั่นเองแพนก็จะแบบมาไลฟ์แล้วก็มาทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้แพนทำคอนเทนต์อะไรยังไงก็สามารถฝากเอาไว้ได้นะจ๊ะ